วันนี้พบกับเรานะคะ ร้านมือสองเกษตรยนต์นะคะ หรือเพจอีแต๋นพิจิตร2นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้มาเปิดให้จองนะคะ แต่เราจะมาทำรีวิวนะคะ ให้สำหรับลูกค้าเกาหลีของเรานะคะเนาะที่อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ บ้านเกิดเมืองนอนเนาะอยู่อำเภอประทายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะคะ ว่า จัดทำ รูปทรงแบบนี้นะคะ รูปทรงแบบนี้ถูกใจลูกค้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราได้ติดตั้งเครื่องนะคะ เดินเข้ามาหน่อย ติดตั้งเครื่อง 11 แรงนะคะ 11 แรงคูโบต้านะคะ ตัวนี้11 แรงคูโบต้า ET นะคะ ให้ลูกค้า 1 เครื่องนะคะ แล้วก็จัดทำเรื่องของสีสันนะคะติดกระจกจัมโบ้ให้นะคะ ซ้ายขวาอย่างละข้างนะคะ1คู่นะ ในส่วนนี้นะคะ แล้วเดิมทีไม่มีหลังคานะคะ แต่ในส่วนของหลังคานะคะ ลูกค้าได้ ออกค่าใช้จ่ายเองนะคะเนาะออกค่าใช้จ่ายเองนะคะ จัดทำหลังคาเป็นหลังคาเหล็กนะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะเอาไปวางเขาเรียกอะไรนะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ลูกค้าก็เลยได้ให้ช่างของร้านเรา จัดทำให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะดูด้านรอบๆก่อนนะคะ แล้วก็คือตรงนี้สีสันลูกค้าก็สั่งทำ ตามชอบลูกค้าเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าถูกใจมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวของกระบะให้ดูก่อนนะคะ ว่ากระบะยาวเท่าไหร่นะคะ ปีใหม่กดอันนี้ให้แม่หน่อยกดไว้เฉยๆ กดให้มันชิดอะ ตัวนี้ยาว2เมตร70นะคะ มาใกล้ๆหน่อย ตรงนี้ยาว2เมตร70นะคะ ความยาวพี่ใหม่ปล่อย ยาว2เมตร70นะคะเดี๋ยวเรามาดูความกว้างนะคะ กว้าง1.60 เมตรค่ะ กว้าง1.60 เมตร ตัวนี้ความสูงของกระบะนะคะ อยู่ที่1.15 เมตรนะคะ1.15 เมตรนะคะ ความสูงของกระบะนะคะ แล้วตัวนี้เราจะมาดูกันนะคะ ด้านหลังนะคะ เราได้ติดตั้งไฟท้ายให้ลูกค้าฟรีนะคะ1คู่นะคะซ้ายขวานะคะ ติดตั้งไฟใหม่นะคะ ติดตั้งในเรื่องของบังโคลนกันขี้ดินดีดนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กระบะ สามารถไปบรรทุกได้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ บรรทุกได้อย่างน้อยเลย2 ตันขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง 6.650 นะคะ ขอบ 14 นะคะ ตัวนี้แหนบ2ชั้นนะคะสุเข้ามาใกล้แหนบ ตัวนี้แหนบ2ชั้นนะคะ สามารถบรรทุกได้เลยคัสซีหน้า4นะคะ ตัวนี้ เทิร์นด้วยไม้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างนะ มีโช้คมีแหนบนะคะ สามารถบรรทุกหนักได้เลยนะคะ2 ตันขึ้นแน่นอนนะคะคันนี้ ต่อท่อชุดหนึ่งนะคะ ลงล่างมา ตรงนี้นะคะ เนี่ย ท่อ ลงล่างมาจากเครื่องแล้วนะคะ ควันก็จะออกรูนี้เลยนะคะ ไม่โดนหน้าลูกค้าแน่นอนนะคะคันนี้ นะคะ และในส่วนของ test ระบบนะคะ เราได้ test แล้วนะคะ ตรงนี้เราได้ test ระบบให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปการขับ ใช้งานให้ลูกค้า ได้ดูนะคะ ได้ดูว่ารถคันนี้ test ระบบเรื่องเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยลูกค้า ถ้าไปส่งลูกค้าถึงบ้านลูกค้าสามารถขับใช้งานได้เลยนะคะคันนี้นะคะพอเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปชม คลิปการขับ test เกียร์กันด้วยนะคะ test เกียร์ test เบรก test ระบบทุกอย่างให้ลูกค้าดูเพื่อความชัวร์นะคะ ว่ารถคันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ท่านใดนะคะสนใจอีแตนทางร้านเรานะคะร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานะคะ หรือเพจอีแตนพิจิตร2นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อที่เราได้ขึ้นมาให้เลยนะคะ มีเบอร์โทร add ไลน์นะคะ add ไลน์หรือเบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเข้ามาสั่งจองกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าร้านเรา ทำตามที่ติดมัดจำนะคะ ไม่ได้ทำจอดไว้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ติดเครื่องให้ดูก่อนนะคะ ว่าเครื่องติดง่ายไหมนะคะ ติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไป test เกียร์กันนะคะ test เกียร์ test เบรกให้ดูนะคะว่า ใส่เกียร์ยังไงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอขึ้นก่อน เอ้ย พี่ใหม่ไปไหนอะ ไปเลยเกียร์1นะคะ เกียร์2นะคะเกียร์เข้าง่ายนะคะลูกค้าตรงนี้ เกียร์3นะคะ เกียร์4นะคะลูกค้าเกียร์ดีไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะลูกค้าตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็ขับ test เกียร์นะคะ เบรกนะคะโอ้โห ระบบเบรกอยู่ดีมากนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นเบรกอะไรอะนะ เบรกน้ำมันอันนี้เกียร์ถอยนะคะ อันนี้เกียร์ถอยนะคะลูกค้า เบรกนะคะ เดินหน้านะคะ ไป โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะทำให้เรารู้ว่า เกียร์ของเราระบบเบรกของเราคือเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะคะลูกค้าตรงนี้นะ ค่ะ วันนี้เราจะไปรีวิวอีแตนคันนี้กันนะคะ รอชมได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานะคะหรือเพจอีแตนพิจิตร2นะคะ ทำการรีวิวอีแตนคันนี้นะคะ รอจัดส่ง จังหวัดนครราชสีมานะคะอำเภอปะทายนะคะ รอจัดส่งอำเภอปะทายนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะคันนี้ลูกค้าจบไปพร้อมเครื่อง11แรงนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวรอบคันให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวรอบคันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเป็นคลิปภาพนิ่งนะคะเนาะแต่อันนี้เรา จัดรีวิวให้ลูกค้าดูเรื่องระบบเบรกเกียร์คลัตช์นะคะเนาะ ว่าเกียร์1เกียร์ดีไม่หลุดไม่เด้งนะคะ ระบบเบรกใช้งานได้อย่างเงี้ยนะคะเนาะเราก็จะรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้เครื่องนิ่มๆเลยนะคะเนาะเครื่อง11แรงค่ะเสียงนิ่มๆเพราะๆเลยคันนี้ ตัวนี้ลูกค้าอยู่เกาหลีนะคะเนาะได้ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะแล้วก็ สั่งทำนะคะคันนี้ สั่งทำไปส่งที่ปะทายนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่ตัวลูกค้าเองอยู่เกาหลีนะคะคันนี้ แม่ค้าก็มาจัดรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะโหเบรกดีมากนะคะคันนี้เบรกดีมาก เบรกเกียร์ดีเครื่องดีนะคะ ช่วงล่างดีคันนี้